สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่PuddingKat Channel นะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Ragnarok Back to Glory ค่ะ วันนี้เลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่แคทให้ทำ สรุประบบการ์ดทั้งหมดเลยนะคะ อย่างละเอียดแนวทางการอัปเกรดอัพดาวแล้วก็trick เล็กๆน้อยๆรวมถึงมาแนะนำด้วยการ์ดสายคุ้มค่าประหยัด สายฟรีใช้ได้ สายเติมก็ใช้ได้นะพอการ์ดดีๆก็หลายอันเนาะพวกการ์ดขาวการ์ดเขียวอ่ะอันนี้ก็มาต่อกันแล้วนะคะสำหรับการ์ดบอสม่วงแล้วก็การ์ดบอสรุ้งนะคะ แน่นอนเราก็จะมาบอกว่าการ์ดไหนคุ้มค่าและดีที่สุดรวมถึงการ์ดไหนเผื่อเราจะลงทุนเก็บใบนั้นนะคะ โดยสำหรับการ์ดที่แนะนำเนี่ยเดี๋ยวแคทจะมาแบ่งเป็น แต่ละอาชีพแล้วกัน โดยแต่ละอาชีพของเกมนี้มันแบ่งได้เป็นตรงๆเลยว่าเป็นสายกายภาพหรือสายเวทแล้วกัน สายกายภาพก็พวกตี ทั้งหมดอะสายเวทก็จะมีแค่2อย่างเนาะก็คือจะเป็นพระกับพวกวิสาอะไรเงี้ย อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวแคทจะมา สรุปเป็น2สายนี้หลักๆละกัน ทุกคนให้เข้าใจอย่างนั้นนะคะแต่ นั่นแหละอาจจะมีบางอย่างที่ใช้2อาชีพ ไปลองฟังในคลิปแล้วกัน โดยการ์ดทั้งหมดนี้ขอพูดเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันว่าอาจจะเป็นการ์ดแค่ถึงเวล60นะ เพราะว่าเป็นการ์ดที่ สามารถยังหาได้อยู่ แล้วก็มีเริ่มมาขายในตลาดอะไรใด ๆ ด้วย การ์ดนอกจากนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันยังไม่มี drop นะคะ ไว้ถ้าเกิดใกล้ถึงแล้วอะไรอย่างนี้แล้วมีอัปเดตเนี่ยเราก็จะมาอัปเดตให้กันอีกทีเนาะอ่ะพร้อมกันแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย ช่วงนี้ก็มีไลน์อย่าลืมเข้ามาพูดคุย มามอยและเป็นความคิดเห็นกันได้หรือสอบถามกันในไลน์ก็ได้นะ โอเค พร้อมกันแล้วมารับชมกันได้เลยจ้าก๊อกก๊อกสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมตลอด 24 ชั่วโมง แต่ว่าไม่มีเวลาว่างในการเปิดบอทแล้วก็วันนี้แคทขอแนะนำ UG4 นะคะ UG4 เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ง่ายและก็สะดวกนะคะ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์แค่เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วผ่านโปรแกรมนี้ ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือทิ้ง ปิดคอมปิดเน็ตนะคะ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะ เจ๋งปะล่ะ บอกเลยว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่สะดวกเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม หรือไม่อยากเปลืองเน็ต ไม่อยากเปลืองค่าไฟในการเปิดคอมทิ้งไว้ นี่เลยตอบโจทย์สุดๆ บอกเลยค่ะว่าราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทค่ะทุกคน ตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยที่แคทอยากแนะนำอยากให้ลองเป็น MVP นะคะ คือราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3 เท่าเลยค่ะทุกคน คุ้มมากจริงๆ ตัว MVP เนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าใช้ได้ดีแล้วก็ยาวนานสบายเลยค่ะทุกคนสำหรับใครที่สนใจ UG4 นะคะ สามารถโหลดได้เลยในลิงก์ใน description นะคะแคทมีโค้ดส่วนลดด้วย โหลดผ่านลิงก์มีทดลองฟรีด้วยนะคะ เข้าไปลองกันได้เลยอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยอันแรกนะคะ เป็นของพวกสายกายภาพละกันสายกายภาพก็ หลักๆ ปกติที่เรารู้กันพวกสายตีไวกับสาย skill อะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะ แต่แคทขอพูดเป็นรวมๆแล้วกัน เพราะว่าหลายๆอย่างก็ มีอธิบายอยู่แล้วกันว่าอันนี้เหมาะกับอะไร แต่ในอนาคตอะจริง ๆ แล้วที่ดีที่สุดก็คือมันเป็นการ mix สายนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่าการ์ดใบไหนควรจะเก็บไว้ใช้ยาวๆกันนะคะ ครับมาเริ่มกันที่ใบแรกนะคะ เดี๋ยวใบแรกนี้ขอมาเป็นคู่เลยละกันนะคะ เดี๋ยวมันก็คือการ์ด Minor Sun อันนี้ แล้วก็การ์ด Maya Sun อันนี้ สองใบนี้ที่แคทพูดพร้อมกันเพราะอะไร คือมันมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนตัวเอฟเฟกต์เนี่ยมาลองอ่านเทียบกัน คือความสามารถหลักทุกครั้งที่เราทำการโจมตีก็จะมีโอกาส 20%ที่จะทำ damage พิเศษใส่ศัตรูพร้อมกับเพิ่ม SPD ให้กับตัวเรานะ มันก็คือการเร่ง SPD ทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งสองใบนี้ แต่การ์ดสองใบนี้มันต่างกันนะคะ ก็ตรง damage แถมจาก skill card แค่นั้นแหละอ่ะตามที่เห็นเลยเนาะเพราะงั้นการ์ดสองใบนี้นะคะ ก็เหมาะกับสายกายภาพพวกสายตีไวนะคะ ตรงๆเลย แล้วก็แนะนำว่าใช้คู่กัน 2 ใบเลยนะคะ เพื่อเป็นการเร่งความเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับ SPD 2 ใบนี้ มาครับมาต่อกันนะ ใบที่ 2 แน่นอนอันนี้ Mastering Sun ใบนี้ขาดไม่ได้นะคะบาสใบนี้คือดี ตั้งแต่สมัย Rebirth ก็คือบอกเลยว่าใช้ยาวยัน patch ปัจจุบัน การ์ดนี้นะคะ แน่นอนดีเพราะอะไร คือมันเป็นการ์ดที่ทำ damage กายภาพทำให้มีโอกาส 20%นะคะ ที่จะเพิ่ม damage สุดท้ายของ damage นั้น ที่มันดีคือ damage สุดท้ายทุกคนอาจจะไม่ get ถึงแม้หนึ่งดาวมันจะเขียนแค่ว่า เฮ้ยเพิ่มแค่ 9.19%เองหรออะไรเงี้ย แต่มันสุดท้ายไงทุกคน แล้วบอกเลยว่าไปถึง 4 ดาวมันจะอยู่ที่เกือบเกือบ40%นะคะ ซึ่งเยอะมากคำว่า damage สุดท้ายคืออะไร คือเราบวกลบคูณหารแต่เราทุกอย่าง แล้วค่อยมาคุยเลขนี้ทุกคน คือแบบค่ามหาศาลแน่นอน เพราะงั้นการ์ดนี้นะครับของสายกายภาพดีสุดๆเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายตีไว สาย skill สายอะไรก็ตาม ถ้าคุณจะเป็น DPS แน่นอนใส่อันนี้นะคะ และการ์ดใบนี้ที่สำคัญ หาได้จากพาได้ทุกคน นั่นยังไงล่ะ ต้องมีครับต้องใส่ ต่อมาการ์ดที่3นะครับการ์ดกบหรือว่าอันนี้ทอตมูนสำหรับแคทนะคะแคทบอกเลยว่าเฮ้ยการ์ดเนี้ยดีมากสำหรับสายตีไวอ่ะ เน้นที่สายตีไวโดยเฉพาะ คือความสามารถของการ์ดใบนี้นะคะ มันจะทำให้เมื่อเราทำการโจมตีปกติ มันจะทำให้ damage นั้นไอ้ damage นั้น final damage เนี่ยเพิ่มขึ้น 15%อันนี้แค่ที่ 1 ดาวนะคะสำหรับที่ 4 ดาวบอกเลย 60%โอ้โห บอกเลยว่าถ้าการโจมตีติดเอฟเฟกต์นี่ก็คือเพิ่มขึ้นนั่นแหละโคตรเยอะสาย SPD ห้ามพลาดนะครับใบนี้ เราเน้นโจมตีปกติอยู่แล้วถูกไหม การที่เรามีใบนี้แปลว่า damage ปกติที่เราตีเนี่ยทุกอันก็คือแรงขึ้นแน่นอน แล้วถ้าเกิดถามว่าสาย skill เหมาะไหม ก็จริงๆก็อาจจะแบบไม่ได้เหมาะเท่าไหร่เนาะอาจจะลองดูการ์ดอื่นละกัน เพราะว่าสาย skill เราอยากเน้น damage ที่ skill มากกว่าเนาะมาต่อกันที่การ์ดต่อมานะครับ การ์ดทานุกิหรือบางคนจะเรียกแรคคูนซันนะคะ คือการ์ดใบนี้บอกเลยว่าดีมากอีกเช่นกัน แล้วการ์ดใบนี้หาไม่ยากเลยทุกคนอยู่ในแพ็คโปรนะครับ อันนี้เลยโปร 790 นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ราคาพิเศษ ต้องอันนี้เลยทุกคน
Lucky Coin ซีซั่น3เติมเสร็จแจก 3 เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่า 100,000 บาท เด้ง 1 เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก 1 แจกทุกชั่วโมง เด้ง 2 เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย 3 สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ
โอเค กลับมา <laughs> คือการ์ดอันนี้ดีเพราะอะไร เพราะว่าการโจมตีติดคีของเรา มันก็จะมีโอกาสที่จะติด buff ทำ cri damage เพิ่มขึ้นอีก 12 วิกว่า คือการ์ดนี้นะคะ ดีมากทุกอาชีพเลยแล้วกัน คือไม่ใช่แค่สายกายภาพนะคะทุกคน สายเวทก็ใช้ได้ดีมากเพราะเกมนี้เวทติดคีอะถึงเอามาพูดตรงนี้เลยแล้วกันกลางๆ ดีจริงๆ บอกเลยก็สำหรับราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่าใช้ได้ยาวๆเลย แล้วก็เวลาติด skill buff นี่คือ cri damage คือเพิ่มขึ้นกระจายเลยค่ะ มาครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเข้ากันสำหรับหมวดการ์ดสายเวทนิดนึงอะสำหรับเมื่อกี้ก็ใช้ได้นะทานุกิ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อแล้วกัน แต่ว่าขอบอกนิดนึงคือไอ้พวกการ์ดบอสของสายเวทช่วงเวล1ถึง60อ่ะมันมีให้เลือกน้อยจริงๆนะคะ แต่ก็ยังมีอื่นๆอีก เดี๋ยวแคทจะมา recommend เพิ่ม อย่างการ์ดนี้นะคะ การ์ดกระต่าย Eclipse Sun นะคะ ใบนี้เลยอ่ะการ์ดใบนี้มีดียังไง การ์ดนี้ทำให้เราตีบอสแล้วก็มินิแรงขึ้นใน1ดาวนะ 3%นะคะ 3%นี้ถือว่าเอกเป็นตัวคูณหนึ่งที่แบบไม่เหมือนใครนะ เพราะว่า มันจะทำให้เรา damage เพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นใบนี้ถือว่าอาจจะเหมาะสำหรับคนที่มีงบละกันถ้าใครงบน้อยแล้วหวังว่าแบบเฮ้ยได้การ์ดใบนี้จะได้ตีบอสแรงขึ้นกระฉูดอ่ะ อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราอาจจะไปใส่การ์ด stat พวกการ์ดขาวการ์ดเขียวอะไรเงี้ยที่แคท recommend ไปในคลิปที่แล้วอ่ะ ก็แคทจะแปะลิงก์ไว้ใน description นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ลืมบอกการ์ดใบนี้นะคะ จริงๆ สาย damage อื่นๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าตีบอร์ด แต่เรามาพูดในหมวดของสายเวทเพราะมันไม่มีการเฉพาะของสายเวทที่การ์ดสายกายภาพยังใช้ไม่ได้นะคะนะตอนนี้ <laughs> มาทุกคนอันต่อมา อันนี้สำคัญสุดๆแล้วนะคะ คืออย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทหน่อยนะคะ ปิงปิงวิงวิงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย แล้วก็ใครมีคำถามอะไร ก็สามารถถามใต้เมนต์เฮ้ยจริงๆลืม ช่วงนี้ก็มีไลฟ์บ่อยๆนะคะ ก็สลับทำไลฟ์กับคลิปด้วย เพราะฉะนั้นก็มา สอบถามกันได้ในไลน์ด้วยเช่นกันนะคะ จะได้ discuss พูดคุยกันได้เลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราสรุปกันต่อนิดนึง คืออย่างที่เห็นจากสรุปมาทั้งหมดใช่ป่ะ พวกการ์ดลุงMVP อะไรตอนเนี้ย มันไม่ค่อยมีการที่เหมาะกับสายเวทโดยเฉพาะเท่าไหร่เนาะ พวกนั้นเป็นพวกสายกายภาพโดยเฉพาะ APD อะไรอย่างงี้มากกว่า แต่ทุกคน คนสายเวทอย่าน้อยใจนะครับ ต้องบอกเลยว่าการ์ดสายเอ้ยไม่ใช่การ์ดสิ คนสายเวทอยู่แล้วเนี่ย แรงด้วยการ์ดปกติค่ะ <laughs> การ์ดปกติก็แรงอยู่แล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้การ์ด MVP คือเธอลองเปรียบเทียบกับพวกสายตีไวสายกายภาพอื่นๆนะคะ ลองมาดูคือจะเป็นใส่ทั้งการ์ด SPD หรือการ์ดกบนะคะ พวกนี้คือใช้การ์ดมันต้องใช้งบเยอะมากอะทุกคน การ์ดอื่นๆเนี่ยที่น่าสนใจอะมันก็ยังมีนะคะ หรือเพื่อนๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยการ์ดใบไหนเจ๋งเท่เราใช้การ์ดใบนี้อยู่อะไรเงี้ยสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แบ่งปันข้อมูลให้เพื่อนๆได้อีกเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ใครฟังถึงตอนจบนะครับ บอกเลยว่าพวกคุณน่ารักสุดๆ เอาไปเลยหัวใจ3ดวงวิ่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 งนะครับทุกคนไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์บอกกันได้เช่นกันนะคะ สวัสดีจ้า